คุณเคยรู้จักกับคนที่ทำงานเกี่ยวกับกล้องวงจรปิดบ้างไหมครับ แล้วถ้าหากผมบอกว่า คนที่ทำงานนี้บางครั้งอาจจะเจอบางสิ่งบางอย่างที่มันแปลกประหลาด ที่มันไม่สามารถอธิบายได้ พวกคุณคิดว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างครับ มันจะหลอนไหม หรือว่าอาจจะเป็นจินตนาการก็ได้ แต่การจินตนาการนั้นมีกล้องวงจรปิดมายืนยันด้วยนะครับ แล้วมันจะไม่จริงได้ยังไงครับ เจ้าของในเรื่องนี้ไม่อยากเอ่ยนามนะครับ และเป็นเรื่องที่อยู่ในต่างประเทศในตอนที่เขาได้ทำงานอยู่ครับ ผมขอนามสมมุติว่าคุณเจมส์ละกัน คุณเจมส์ได้ทำงานเกี่ยวกับกล้องวงจรปิดนะครับ ไม่ว่ากล้องจะมีปัญหาอะไรก็ตาม หรือเราเตอร์จะไม่สามารถเชื่อมต่อข้อมูลกับมือถือของลูกค้าได้ คุณเจมส์มักจะคอยไปทำหน้าที่นี้โดยเสมอครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตาม บริษัทจะให้คุณเจมส์ไปทำหน้าที่ แต่ว่ามันก็มีอีกส่วนหนึ่งที่คุณเจมส์จะต้องทำครับ เพราะคุณเจมส์จะต้องคอยมักดูกล้องวงจรปิดย้อนหลังอยู่ตลอดเวลาเลยฮะ เพราะเนื่องจากบางครั้งมันอาจมีคดีบางอย่างที่ตำรวจต้องการที่จะสืบสวน คุณเจมส์ก็เลยต้องอยู่ในเหตุการณ์นั้นโดยเสมอครับ และมันเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดครับ เรื่องนี้มันเกิดขึ้นกับโรงแรมเบลเวเดียครับ ถือว่าเป็นโรงแรมที่ขึ้นชื่อเรื่องความหรูหราเก่าแก่ แต่ก็มีชื่อเสียงที่มันเกี่ยวกับเรื่องที่ไม่สามารถอธิบายได้ ในตอนที่คุณเจมส์ได้ดูกล้องวงจรปิดย้อนหลัง คุณเจมส์ได้มองเห็นว่าณตอนนั้นที่ชั้นล่างไม่มีอะไร ที่ลิฟต์ประตูก็ไม่ได้ใช้งานด้วย ประตูทางเข้าไม่ได้มีการสแกน ไม่มีการแจ้งเตือนใดๆทั้งสิ้น และไม่น่าที่จะมีใครสามารถขึ้นไปบนหลังคาได้ครับ และช่วงเวลาสักประมาณ 1:30 น.ในระหว่างที่คุณเจมส์ได้ดูย้อนหลังอยู่นั้น อยู่ดีๆก็มีแสงวูบครับ และก็ได้ปรากฏภาพชายคนหนึ่งนอนแน่นิ่งอยู่กลางห้องประชุมนั่นเองครับ ซึ่งมันเป็นเสียงกระแทกแบบดังมากๆฮะ แล้วเสียงนั้นมันได้จำฝังหัวของคุณเจมส์ไปเลยครับ และมันก็มีสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่มันน่าแปลกประหลาดอย่างมาก เพราะคุณเจมส์ทำงานเกี่ยวกับกล้องวงจรปิด คุณเจมส์ก็เลยบอกกับเราว่า กล้องไม่เห็นผู้ชายคนนั้นเนี่ยเดินเข้ามาเลยนะ แต่ว่าทำไมมันถึงกับมีรูขนาดใหญ่ อยู่ที่บนหลังคาได้ล่ะ มันเหมือนกับว่ามีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยทะลุลงมาจากข้างบนลงมายันห้องประชุมนั่นเองครับ แต่ว่าหลังจากที่ได้ทำการตรวจสอบคุณเจมส์ได้บอกมาว่ารูนั้นเนี่ยไม่มีรอยเลือดเลยนะ ไม่มีรอยของเศษเนื้อขีดข่วนเลยด้วยซ้ำและแม้กระทั่งมือถือของคนที่ตกลงมานั้นไม่แตกครับ แว่นตาอยู่ในสภาพปกติอย่างมาก คุณเจมส์ก็เลยต้องดูซ้ำไปซ้ำมา วนแล้ววนเล่านะครับ แล้วจู่ๆในช่วงเวลาสักประมาณ 1:29 น.ก่อนที่จะถึงวิที่ 30 นะครับ ที่ผู้ชายคนนั้นจะตกลงมา มีเสียงกระซิบว่า ฉันแค่อยากพูดความจริงแต่พวกเขาไม่ยอมให้พูดครับข้อมูลในเรื่องนี้คุณเจมส์ได้บอกกับเราว่าหลังจากที่ได้ทำการสืบสวนร่วมกับตำรวจมันมีบางสิ่งบางอย่างที่มันแปลกๆแต่ก็มีบางส่วนที่คุณเจสามารถบอกกับเราได้ครับและที่มันแปลกมากกว่านั้นเลยก็คือ คุณ ray rivera ที่เป็นคนตกลงมานะครับเขาได้ทำงานเป็นนักเขียนทำงานร่วมกับบริษัทการเงินของเพื่อนสนิทครับภรรยาของคุณเลได้บอกว่า คุณเลได้ออกไปจากบ้านหลังจากที่ได้รับสายปริศนาแล้วออกไปจากบ้านครับหลังจากที่ภรรยารู้ตัวอีกหนึ่งทีก็อยู่ในสภาพที่ตกลงมาจากหลังคาแล้วครับ แล้วหลังจากที่เขาตายดันมีจดหมายที่ซ่อนเอาไว้ด้วยซึ่งในจดหมายนั้นมีชื่อของดาราฮอลลีวูดตั้งหลายคนครับกับคำพูดแปลกๆที่พูดว่าทุกสิ่งเป็นภาพลวงตายกเว้นความตาย FBI วิเคราะห์ว่านั่นไม่ใช่จดหมายในการลาตายนะครับและไม่มีหลักฐานว่าเขาฆ่าตัวตายด้วยเอาล่ะครับหลังจากที่ฟังมาเพื่อนๆน่าจะเข้าใจแล้วนะว่านี่มันคือคดีที่เกิดขึ้นจริงๆครับ ใช่ครับคุณ ray rivera ได้ตายไปหลังจากที่ตกมาจากหลังคาแต่อย่างที่บอกไปนะครับว่าคุณเจมส์บอกแล้วนะครับ ว่าที่หลังคาไม่มีเศษเนื้อ ไม่มีอะไรเลยครับที่มันจะบ่งบอกว่าคุณเลตกมาจากที่นั่น แล้วประเด็นต่อมาในช่วงเวลา 1:29 น.ทำไมคุณเจมส์ถึงได้ยินเสียงด้วยล่ะเสียงนั้นมันมาจากไหน และถึงแม้ว่าคุณเจมส์จะไม่ได้เกี่ยวข้องกับในคดีนี้แล้วเพราะเนื่องจากทำงานมีหน้าที่แค่ร่วมกับตำรวจเพราะมีความชำนาญในกล้องวงจรปิดแค่นั้นนะครับ แต่ว่าในทุกๆวันเวลาสักประมาณ 1:30 1:29 คุณเจมส์มักจะได้ยินเสียงกระแทกปึ้งตลอดเวลาเลยครับถึงแม้ว่าคุณเจมส์จะไม่ได้อยู่ในโรงแรมนั้นแล้วก็ตาม เสียงนั้นมันคอยตามหลอกหลอนคุณเจมส์อยู่เสมอครับหรือไม่แน่ มันอาจจะเป็นเสียงของคุณเลก็ได้ที่เขาต้องการจะบอกกับคุณเจมส์ว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นจริงๆ แต่ว่าคดีนี้ก็ยังไม่ได้มีการไขได้เลยนะครับและก็ยังไม่ปิดคดีด้วยซ้ำแล้วยังไม่พอนะครับจนถึงณวันนี้ คดีถึงแม้ว่าไม่ปิดแต่ก็ไม่มีการตั้งข้อกล่าวหาใครเลยครับดังนั้นเลยไม่สามารถจับได้ว่าใครเป็นคนทำกันแน่ แล้วคุณเลตกลงมาได้อย่างไรถ้าหากตกจากหลังคาจริงเศษเนื้อไปไหน นี่ก็เลยเป็นคดีที่ยังไม่สามารถไขได้ และนี่คือเรื่องทั้งหมดที่คุณเจมส์ได้เล่าให้กับเราฟังครับ